คำบรรยายในเวลนะเป็นคำบรรยายที่เหมือนพิมพ์นั่นเนี่ยอนุมัติน่าจะมีผิดพลาดบ้างขอไม่นี่นะ
เดินเดินนี่พลิกได้เนี่ยใครอย่าใส่ส้นสูงนะ
พื้นมัน
ยืนดูผู้ชาย ทำไมมันด่าตลอดเลยวะ
นี่
อร่อยมาก
ยังไงล่ะ เหนื่อยไหม
อันนี้ต้องดูแบบ
นี่เดินหลงเนี่ยยังกลับไม่ถูก
ตอนนี้เรามาอยู่ลี่เจียงแล้วนะคะ เราเพิ่งลงรถไฟจากคุนหมิงนั่งลงมาที่สถานีรถไฟลี่เจียงนะคะ แล้วโรงแรมเขาก็ส่งรถแท็กซี่มารับเราถึงหน้าสถานีรถไฟเลย ซึ่งทริปนี้นะคะ วันนี้วันแรกที่เรามาถึงลี่เจียงเราจะพาทุกคนนะคะ เดินเข้าไปเที่ยวเมืองเก่าลี่เจียงกันดู ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่ามันสวยและมันน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ
ถึงแล้ว Thank you โอเค นี่เจ้าที่โรงแรมมารับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
我只会这一句。
คนไทย
พูดไทยได้เหรอ
คึกคักมากครับ ตรงนี้คือโอทาว โอ้โห skill การเบียดรถ
โซนเมืองเก่าที่รถจะเข้าไม่ได้นะ
นี่เขาจะมีรถอย่างนี้ด้วยนะเขามีรถแบบนี้ด้วย
น่าจะรถของโรงแรมแต่ละที่เขาก็มารับลูกค้าเขานะ
วัดอุณหภูมิเหรอเขาบอกให้มาทางนี้ ถ้ามึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกนะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ทำไม
หน้าใหญ่เกินกรอบ มันอ่านไม่ได้
มันเป็นมันเป็นวัดอุณหภูมิ
ต้องไปฉีดโบท็อกซ์
วอฟเฟิลน่ากิน
KFC
เออเออเออ
พิซซ่าฮัทด้วยพิซซ่าฮัทใช่วะ
不懂。
ไอ้
พี่หญิงก็จะสื่อสารกับน้องพนักงานนะครับ ถามที่กิน ตอนนี้อยากกินชาบูพี่หญิงบอกอยากกินหมูลวกๆต้ม
ยังครับ
ๆยังไม่เหนื่อยเหรอ
ยังไม่ถึงอีก
และเราก็ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราในคืนนี้ คือพี่เจ้าของที่นี่นะครับ
ครับ
สุดยอดเลย ดูแลดีแชทคุยกับหญิงตลอด
OK，你们坐一会儿，坐一会儿。
อ่ะจั่วก่อนจั่วก่อน
เจ้าก่อนนี่คือบรรยากาศของที่พักที่เราเลือกพักมานะครับพี่หญิงเขาเลือกพี่เขาน้ำชามาให้นะครับ
Looking for the hot pot.
Hot pot.
But we eat only pork, no beef.
Ah, no beef.
Yes.
What about mushroom?
Mushroom is okay.
Mushroom, because mushroom is very famous here.
Mushroom แปลว่าเห็ด เหรอ
เขาบอกว่า mushroom มันจะแบบมีชื่อเสียงกับ hot pot ที่นี่
ชนแก้วท่านจอง
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ท่านจอง
ต้องชน
เขาต้องเอียงนิดนึง
โอ้โหแปลว่าอร่อยจัด
ร้อน
ร้อนระบบคีย์การ์ดนะฮะ
การ น้อยๆการน้อยๆทัชสีเขียวปุ๊บเย้
โย่ขอบคุณครับ thank you ครับ thank you very much
Thank you.
โอ้ห้องน้ำน่ารักมาก มาดูห้องน้ำ นี่ห้องอาบน้ำปลั๊กไฟก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ที่นี่เขาจะมีปลั๊กแบบนี้หมดแล้ว มันสมัยใหม่หมดแล้ว สวยไหมล่ะครับ ห้องพักเราโอ้โหน้องกำลังพาเราไปกินชาบูนะครับพี่หญิงอยากกินชาบูเดี๋ยวค่อยมาเดินเล่น มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ โอ้ถึงแล้ว ว้าว thank you ก็เป็นเห็ดเป็นเห็ด
อ๋อเขาดังเรื่องเห็ดที่โต๊ะแรกของวันเลยหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่สิเนี่ยร้านเพิ่งเปิด
两个
一个一个。
一个一个อ๋อ อันนี้ดีกว่าไม่เอาอันนี้ดีกว่า เมนูมีแต่ภาษาจีนเหมือนเดิมฮะจิ้มหูจิ้มตา Google Translate กันต่อไปนะคะ
แล้วเขาก็เอาหม้อมาให้แล้วนะครับ ข้างล่างมันเป็น
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดเหรอ
signature ของร้าน
ทางร้อนนะ หยิบมาแล้วโอ้ thank you ซีซี ผักนะครับ
โอ้โห หมูยูนนาน
หมูนะครับนี่ครับ โอ้ดูบรรยากาศร้านเป็นไงพี่
เหมือนโรงเตี๊ยมในหนังจีนเลย
ดูข้างบน
ชอบ
นี่ก็กินเหล้าครับจอมยุทธก็จะชุมนุมกันอยู่ข้างบนนะฮะชั้นสองเดี๋ยวอาจจะมีแบบว่าจอมยุทธกระโดดห้อยผ้าลงมาปุ๊บพับปุ๊บพับวิชาตัวเบา โอ้มีอะไรมาเพิ่มครับวันนี้พี่หญิงสั่งอะไรครับ
เอออะไรก็ไม่รู้
เชเซีย โอ้
โอ้
อันนี้เป็นเหมือนไก่ทอดอะไรสักอย่างอ่ะกินได้เลยเนี่ย
กินได้เลยเหรอ
เออเนี่ยมันร้อนอ่ะ เนี่ย ว้าว
ใช่เหรอ
อืมอืมอร่อยอร่อยนั่นคืออะไรครับ
ปลาหมึกย่างอร่อยมากเลยอ่ะ เราตายอ่ะ
ไม่ชอบแบบ มันดูเหม็นคาวๆอ่ะ
เหรอ
อืม
มันเป็นแดดเดียวอ่ะ
อืมลูกหมูต้มตุ๊บเผ็ด จิ้มน้ำจิ้ม อืม อืมอืมอืมจำด้วยผัก
เออให้พริกมันเยอะมาก
จิ้มน้ำจิ้ม
อยากรถไฟ
เค็มอ่ะรวมแล้วนะที่สั่งมาชอบอันนี้ปลาหมึกก็พอได้คืออันที่เขาปรุงมาแล้วกินกับไอ้ชาวเสาเนี่ยอร่อยดี เซเซียเท่าไหร่ครับอร่อยไหม
332 หยวนครับ
อิ่มเลยเมืองลี่เจียงที่เรามาพักคือเมืองโบราณ แล้วเขาก็รีโนเวทนะฮะ ให้เป็นร้านค้าให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมาก
ยืนดูผู้ชาย
ไม่หลอกกับเราเท่า
ไม่หลอกกับเราเท่าไหร่
ที่นี่กี่วันครับหลี่เจียง
3 คืนค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากรีบอยากอยู่เฉยๆเดินเล่นเฉยๆเป็นเมืองเก่าที่ไม่เก่าที่ศิวิไลซ์ที่มีทุกอย่างเก่าแค่สถาปัตยกรรม
แต่พา
ของโครงสร้างใช่ไหมแต่ร้านค้าเนี่ยสตาร์บัคของกินอะไรเงี้ย มันคือเมืองชัดๆเลย
พาพ่อแม่พาปู่ย่าตายายมาเที่ยวน่าชอบนะ
มาได้ง่ายเลยไม่ลำบากเลยนะ
แล้วอากาศดีมากตอนนี้คือ
แรงดิ
ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่มีเหงื่อออกเลยนะ อากาศดีเย็นสบาย
กำแพงอลังมากมันเก่าหรือว่าเขาทำใหม่
คนมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากนะเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปสวย
จุด
อันนี้เหมือนทำใหม่นะ แต่ว่าอาจจะมาจากของเก่าอะไรเขาก็มีแต่ขนมเปี๊ยะนะ เยอะมากเลยนี่กะเดินดูหาของกินแบบแปลกๆอร่อยๆให้เพื่อนดูนะเห็นส่วนใหญ่ขนมแม่งเป็นขนมเปี๊ยะยังไม่เจออย่างอื่นเลยเนี่ยเจอแล้วหนึ่งร้านไอติมที่บอกอยากกินนะครับไปไอติมเนี่ย
เดินเดินนี่พลิกได้เนี่ยใครอย่าใส่ส้นสูงนะ
เออพื้นมันลากกระเป๋ากับเรื่องเดินลำบากนะ
เออแขกขาพลิกเลยนะ
ไอติมไอติมนี่สวยเลย
เอาอันไหน
สีนี้เนี่ยสีนี้เนี่ยนี่
อันนี้ตัวสาว
อ่า
เออสือ20
20หยวนนะครับ100โดนหลอกแล้ว
เรียบร้อย
อันนั้นน่าจะแพงกว่าปะที่เป็นสตรอเบอรี่
สูรู
อืม
จะได้กินด้วย
อันนี้เป็นรสอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็อร่อยแปลกๆดีนะ
กาแฟก่อน
รสอะไรวะ ไม่รู้สึก เป็นนมนมปนเกล็ดน้ำแข็ง แข็งแข็งก็กินเพลินๆไอติมวออร่อยว่ะ
เอาใจ
แพงมานิดนึง
แพงนะ
20หยวนก็คือ100 บาทอะ
แพงนะเมืองนี้แบบถ้าอยู่คุนหมิงมานะ มาอยู่นี่รู้สึกของแพง
เป็นเมืองนักท่องเที่ยวแหละ ก็คงแพงกว่าปกติหน่อย เดี๋ยวลองดูว่าน้ำเปล่ากับโค้กขวดเท่าไหร่โซนนี้โซนผับ แล้วก็ดูดิโคมชมพูสวยมากเลยนะ
เล่นแบบ
อย่างเราถ้าเป็นสายเมาหน่อยนะ ก็คงมาเที่ยวที่นี่
อ้าวเรียบร้อยครับ
อะไรครับ
Luckin Coffee ครับ
อ๋อแล้วกาแฟชีสนมลาเต้ชีสที่ผู้หญิงชอบ ที่ซื้อเมื่อวานเออเอออร่อยเดินดูเส้นนี้สวยนะด้วยแต่ก็ต้องระวังนะเนี่ยอย่าได้เผลอตกเชียวโอ้โหร้านเยอะมากอะหลายสิบร้านเลย
ผับเลยนะผับ
เออ
ตาวอลังมาก
เดี๋ยวดึกๆเรามาดูบรรยากาศมาเดินเล่นดู
กินโค้กได้ไหม
ว่าคนเยอะไหมโอ้ร้านนี้คนเริ่มเข้าแล้วอ่ะ
เออว่าน่าเข้าอ่ะ
พี่หญิงบอกว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยนอนที่นี่กันเยอะเท่าไหร่ ก็มาทัวร์แล้วก็แวะเที่ยว แต่อย่างคนที่เที่ยวผับเทคนี่คงเป็นคนที่พักที่นี่อะเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่ทัวร์เขาจะพานอนในโรงแรม เออนอนในเมือง แต่เนี่ยเป็นเมืองเก่าไงไม่ค่อยมีทัวร์มานอนเท่าไหร่ แต่ก็มีคงมีบ้างแหละ เพราะว่ามันไม่มีโรงแรมใหญ่ไง
โอเค
มันเป็นโรงแรมเล็กๆแบบ8ห้อง10ห้องอะไร
โอเคเข้าใจตอนนี้เวลาที่นี่คือ 1 ทุ่มครึ่งนะยังไม่มืดเลยนะ
ผับเปิดแล้วเนี่ย
ดูดิคนเพียบไม่รู้ปิดกี่โมง ไปพี่หญิงไปเต้นหน่อยเว้ย เต้นรอบกองไฟครับ
เอ้ยเจ๋งเจ๋ง
อ๋อเหมือนเป็นกิจกรรมชนเผ่า จับมือนี่จับมือ นี่คือกิจกรรมยามเย็นของที่นี่นะฮะ คงเป็นการเต้นของชาวเผ่ายูนนานหรือว่าชาวทิเบตแนวๆนี้นะแถวลี่เจียง
เขาต้องเต้นตามคนที่ชุดใส่ชุดอย่างนั้นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นไงไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับได้ไปเต้นกับป้าป้า
งง งงเหยียบตีน
แต่ก็ ไม่ได้คนแก่เดียวนะวัยรุ่นที่นี่ก็ไปเต้นกันด้วยสนุกสนานนะครับ
ใช่ก็คือนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นกันน่ารักน่ารักมาก
เมืองมันน่ารักมากเลยอากาศมันก็ดีไม่หนาวจนแบบ ต้องใส่ชุดเสื้อหนาวกันเยอะแยะอะไรเงี้ยชัดตัวเดียวก็อยู่ได้ไปทางขวาไปทางขวา นี่ดูป้ายแบบไทยเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะเป็นจอหมดแล้ว
ดิจิตอล ไฟวิ่งนะจ๊ะ
เมืองโบราณที่ทันสมัยแล้วก็มีความปลอดภัย
เมืองโบราณที่ไม่โบราณ
โอ้ยน่ารักอ่ะนี่ที่ดูดน้ำภูผาน่ารักไปหมดแล้วครับเนี่ยดูดิขนม ดูดิ นี่แล้วตอนเด็กๆเคยกินทอฟฟี่ที่เป็น
อะไร
โลโก้กระต่ายอย่างนี้ไหมนี่เป็นไอติมนี่ไง
ไหนอ่ะ ไหนโลโก้กระต่าย
นี่ไงที่มันเป็นทอฟฟี่ผูกๆอ่ะ เป็นทอฟฟี่นมๆนี่เอามาลองหญิงเด็กบ้านนอกหญิงไม่เคยกินล้อแบบนอกหญิงไม่เคยกินล้อแบบนอกหญิงไม่เคยกินล้อแบบเนี้ย กินกันอิ่มหนำสำราญฟันผุไปเลยจ้ะแม่นี่ไงขนมกระต่ายที่บอกเมื่อกี้นี่เนี่ย พี่หญิงเนี่ยไม่เคยกินเหรอเนี่ย อย่างเงี้ยเคยไหม
ไม่เคยเด็กบ้านนอกจริงเอาไหมกินไหม
เนี่ยมันคืออันนี้ ไม่เอาไม่เอาเขาเป็นช่างโล
มันอร่อยไหม
อร่อยก็ลองกินไอติมดูก่อน
ทำไมหญิงไม่เคยกินอ่ะ
แต่ที่นุกกินอ่ะมันมีแต่รสนี้นะสีนี้นะแต่ที่นี่คือ
แต่นี่ดู colorful มากเลย
มีทุกสีนะเนี่ยดูดิ สีส้มสีฟ้า
พี่นุหันมา
สีเขียวอ๋อลองกินเฉย เป็นไง นั่นแหละคือทอฟฟี่แบบนั้นแต่มันจะเนื้อหนึบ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 หน่อย
อร่อยมากเคยกินกาแฟรสชาตินี้แต่มันไม่ใช่แบบนี้ คูก้า
คูก้ามันจะมิ้นมิ้นนิดนิดแต่เนื้อสัมผัสคล้ายๆแต่คูก้าจะแข็งกว่าแต่นี่ไม่มีทุกสีเลยอ่ะ
มันเหมือนคูก้า เออว่ะ
โอ้อร่อยใช่ไหมชอบเลยถูกใจ
อร่อยมาก
ยังไงล่ะ
มันมีที่
ไม่เคยสัมผัสความเป็นเด็กด้วยทอฟฟี่อันนั้นได้กินนมตอนนี้ก็ยังดี
ทำไมมันด่าตลอดเลยวะ
นี่
เอาไหมนี่มากินของแกนี่ของแกนี่
อันนี้เขาเขียน6 หยวน4 หยวนเองไหมเหรอ
วันที่
อ๋อวันที่ บ้านเรามีแตงโมไม่กินมากินที่นี่กี่หยวน
อันนี้10นี่เท่าไหร่
50 บาท
ตัวสัก 这个10块10块อ๋อน้ำส้มก็10น้ำส้มก็น่ากิน
เขา display สวยนะโอ้ดูเย็นมีไอเย็นไดไอออกมา
ให้ไม้มาเยอะมาก
กินโชว์สิ
ให้ไม้มา4ไม้
หวานเหรอ
จืด
<laughs> จืดจริง
แนะนำให้ไปแถวตลาดไทย
กลับโรงแรมไม่ถูกแล้วตอนนี้งงไปหมดเลย
มีชั้น2ด้วย
คนจริงคนปลอมเนี่ย
คนจริง
ไม่ใช่นะเนี่ยเสื้อเขาแปะไว้อยู่เขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เนียนนะเนี่ยผมบางไปหน่อย โอ้วิวสวยมากครับตรงนี้บรรยากาศดี มีดนตรีสดด้วยนะนักร้องอยู่บนนู่นเห็นไหมที่หน้าต่าง ดูเป็นเมืองที่มีความสุขดีนะ พาคุณพ่อคุณแม่มาน่าจะสนุกครับแล้ววันนี้ผมก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ผมมาแล้วนะครับคนนี้นะครับ ยายหญิง <laughs> ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า นาทียังไม่มืดเลย
ยิ่งมืดไฟยิ่งอลังการเลยนะการตกแต่งไฟเขายิ่งแบบโอ้อลังการมากอ่ะ
เหมือนงานเทศกาลเลยแต่ไม่ใช่คนเป็นล้านแล้วประมาณ 30% คือสาวๆใส่ชุดเนี้ย ไม่รู้ชุดแฟนซีหรือว่าเป็นชุดแบบท้องถิ่น ที่เราเดินหลงทางกันมาประมาณ 20 นาทีนะครับซึ่งอยู่ในนี้อยู่ในโอทาวเนี่ยแหละ
เรียกว่า20
แต่ก็เดินไม่เบื่อนะถึงจะหลงทางด้วยอากาศที่ดีแล้วก็ร้านมากมายที่มีให้เราดูนะฮะ นี่ดูร้านดิ เรื่องความอลังการยกให้ที่จีนเลยฮะพี่ คลองก็มีควันเย็นๆสดชื่น ไปดูอะไรมาเมื่อกี้
หม้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อดูอาหารเขาใช่ไหม
ไว้เผื่อต่อให้จำว่าจะมากินร้านนี้ก็มาไม่ถูกหรอกนะระวังนะระวังนะ
อ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยว ต้องเดินหลงเอาอ่ะ เฮ้ยนี่แหละเส้นนี้แหละ ล้อน้ำไปเดี๋ยวก็กลับได้ เปิดแมปดิ ถามไรเดอร์เขามาซื้อของกลับไปได้ไง ผ่านไป15 นาที เป็นไงครับพี่หญิง เดินกลับโรงแรมก็ยังไม่ถูก เรายังหลงอยู่แต่หลงด้วยอากาศที่มันเย็นสบาย และบรรยากาศรอบข้างที่น่ารัก
ชอบบ้านนี้อะ มาเที่ยวแล้วอย่าดูหนังจีนอะดูออกปะ
หลงปัง
ตึงตึงตึงอันนั้นมันเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้
อันนั้นฮ่องกงวะ คล้ายๆกับจีนปะ
จีนแต่มันไม่ใช่เมืองเก่าแบบนี้ไง
เออ โอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยด้วยเหรอ
อันนี้ต้องดูแบบ
นี่เดินหลงแล้วเนี่ยยังกลับไม่ถูก
ดีตรงที่คนเยอะ
เอาไปต่อเออเออเออไม่เหงา เนี่ยดูบรรยากาศก็สวย แล้วเราก็หลงกลับมาที่เดิมอีกแล้วเป็นเขาวงกต เอ้ย การเปิดแผนที่ไม่ช่วยอะไรเหมือนเดินที่อื่นเลย
ก็ช่วยได้อยู่
เหรอ
แต่มันยิบย่อยมาก ซอยมันเล็กมากอ่ะ
โอ้ โอ้อยู่ๆมีน้องงูของจริงมาอยู่ในตู้ นี่เขาใส่ชุดมันเหมือนอินเดียว่ะ
ก็ยูนานเขาก็ประมาณนี้แหละ เราทำแบบสะพานอะไรลงไปนั่งข้างล่างอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ ดูดิ
ทำไมตรงนี้มันเย็นกว่าตรงอื่นล่ะ
ความอลังการนี่ยกให้พี่จีนเลยอ่ะเอาจริง
เหมือนติดแอร์โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะ มีโดรนบินอยู่ตัวใหญ่มากนู่นน่ะ
ใช่โดนเหรอ
ร้อนไฟอย่างเงี้ยโดรนอยู่นะอยู่ที่ พาเดินมั่วๆทัวร์ไปกับ Nuying Young Channel ครับ
ดูดิร้านอาหารนั้นน่ะ ดูดิ
น่าจะเมนูแพงใช้ได้นะ
ร้านใหญ่มากร้านเนี้ย
ไหวแล้วคืนนี้ แค่นี้ก่อนแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันพาเดินเล่นอีก ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์
ขึ้นไปดูไหม
เอาไปดู
ก็ใช่
แต่ไม่ถ่ายให้ดูนะ
ก็แจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
มาดูกันเองแล้วกันมันเยอะมาก
ดาดฟ้า โอ้ยเขาไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวใช้วิชาตัวเบาเหาะขึ้นไปนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
แล้วเราก็มาถึงบ้านเกิดของพี่หญิงแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ
กระทะทองแดง อ๋อไม่ใช่อ่ะ อันนี้ตัวจามรีป่ะเนี่ย ต้มตุ๋นอะไรเงี้ยนะ
หาทางกลับโรงแรมไม่เจอไม่เท่าไหร่นะหลงกันเนี่ย
หลงทางเหรอ
หลงกันเนี่ย
อ๋อหรือว่าหลงน้องๆเนี่ย ที่ใส่ชุดน่ารัก ในที่สุดครับ เราก็เดินกลับมาถึงที่พักของเราแล้วกลางคืนสวยนะครับ เย็นนะเนี่ย ตอนเนี้ย เย็นแล้วเนี่ย ใช้เวลาหลงทางประมาณเท่าไหร่40 นาทีได้ไหม
ได้
แต่หลงแบบไม่ค่อยน่าเบื่อเมื่อยอย่างเดียว
เออจะเหนื่อย
เพราะว่าข้างทางซ้ายขวาคือแบบไม่น่ากลัวแล้วก็สวยสะอาดมากนะฮะ ก็คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ที่นี่ลี่เจียงกับ Nuying Young Channel สวัสดีครับ